สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบ บ่ได้อัพโดนแล้วครับผม ยากหลาย ยากนำรถแห่ งานรถแห่ก็ไปคือกันครับ ว่างงานรถแห่ครับ มาพากันมาตัก ตักแมคโครอยู่นี่แหละครับ ไปคือเก่า มาร์คที 120 ครับ ตัวนี้เดิมหมดทุกอย่างครับ บูมอาร์มสวย มีแตกมีร้าวครับ เครื่องเดิมๆ แพเดิมๆ เหลืองอร่าม ปั๊มเดิมเหลือง ช่วงล่างใช้ได้ครับ รอลเลอร์ดี เอา สนใจก็มาเบิ่งรถเฮ็ดงาน โซ่พร้อมเลยครับ เฮ็ดงานได้ เดิมหมดทุกอย่างครับคันนี้ มีแต่ว่าสีบ่งามมาซื่อครับ สนใจก็โทรมาครับ ราคาคันนี้เปิดไว้ 390,000 ต่อรองครับ รถนอกครับ มือเดียวเลย มือเดียวดอก มือสองมาอยู่นำผมนี่แหละ โอเคครับ โอเค